AML Box สวัสดีครับ วันนี้ผมจะใช้เลื่อยชัก Stanley Fat Max SBR 305 ตัวนี้แล้วก็ใบเลื่อยที่ใช้เนี่ยจะเป็น DEWALT ตัดไม้ความยาว 6 นิ้ว 6 TPI ผ่านการใช้งานมาแล้วระยะหนึ่ง วันนี้เราจะมาตัดต้นไทรเกาหลีในบ้านผม อันเนี้ยลุงคนตัดต้นไม้แกมาตัดไว้ระดับหนึ่งละเห็นไหมมันจะมีรอยตัดเนาะที่แกใช้พร้าฟัน ซึ่งผมรู้สึกว่ามันยังโดเดไม่เรียบร้อย เดี๋ยวลูกผมวิ่งมาชนมันจะอันตราย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเก็บความละเอียดด้วยเลื่อยตัวนี้กัน มาลองกันว่ามันจะตัดได้เร็วแค่ไหน ย้ำอีกครั้งว่าอันนี้เป็นใบที่ไม่ใช่ใบแกะกล่องนะ เป็นใบที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว DEWALT ตัดไม้เนาะมาลุยรวดเร็วฉับไวด้วย Stanley Fat Max ใครสนใจใบเลื่อยหรือว่าเครื่องเลื่อยที่ผมใช้ ผมไม่มีขายนะครับ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ร้านตัวแทนจำหน่ายที่มีสินค้าขายไว้ในคำบรรยายของวิดีโอ แล้วก็ช่องคอมเมนต์ของวิดีโอ ไปกดซื้อกดหากันได้ตามอัธยาศัยเลย